สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของ Escape the Butcher Shop Obby ครับทุกคน ซึ่ง map เนี่ยครับเป็นการหนีฆาตกรสุดโหดอีกแล้วครับทุกคน ซึ่งฆาตกรก็อยู่ด้านหลังของเฮาครับ เป็นฆาตกรขายเนื้อหมูในร้านค้าแห่งหนึ่งครับทุกคน ต้องบอกเลยว่าประชากรหรือบุคคลที่อยู่บริเวณย่านเนี่ยหายตัวไปอย่างลึกลับติดต่อกันเป็นเวลา สามถึงสี่ มื้อแล้วครับทุกคน หายไปเป็นจำนวน สองถึงสาม คนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยหารู้บ่ว่าคนที่จับตัวไปเนี่ยก็คือเจ้าของร้านขายเนื้อหมูนั่นเอง และเนื้อหมูนี่บ่ได้เป็นเนื้อหมูอหย่างครับทุกคน เป็นเนื้อคนต่างหากล่ะ เฮ้ยมาตูมั่วนะ อืมหลักฐานน่ะ มีไหม ไม่อย่ามาหาตูมั่ว ไม่อย่างนั้นแล้วก็จะฟ้องหมิ่นประมาท ก่อนที่เองจะพูดกับเขาน่ะแล้วว่ารีบหนีจะดีกว่าไหมไอเนี่ยมันเชื่อใจไม่ได้ จับพวกเรามาขนาดเนี่ยรีบหนีจะดีกว่าเหอะ น้อยพวกแก ไปเลยไป ไม่มีข้อมูลหลักฐานจะมาตู่มั่วไม่ได้นะ ไปเอ้ยไปแล้วครับงานนี้ไม่สนใจแล้วแล้ว และนอกร้านคือมันมีหม่องกันปิดไว้พร้อมโอ้โหห้ามคนออกไปข้างนอกและห้ามคนเข้ามาข้างในนะฮะ บริการแล้วทำการทำการอ้อมไปด้านหลังมันคุณจะไม่มีทางหนีไปได้หรอกนะ บอกไว้เลย ในเมื่อแกเข้ามานี่แล้วรู้ความลับของฉันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉันต้องบอกความจริง ฉันคือฆาตกรนั่นแหละ <laughs> และแกจะเป็นรายต่อไป
จริงเหรอคะแม่ เธอนี่แหละจะสับต่อไป
ฉันจะสับต่อไป โอ้โห จังหวะนี้ ไปดีครับ ปื๊ดเนื้อหมูเฮ็ดสมจริงอ่ะทุกคน เอาละแล้วเฮาเข้ามาในของเก็บเนื้อสดครับทุกคน แล้วมองเนี่ยเป็นมองเออเอาเออยังวะ เป็นมองอ้าว วอตต้องบอกเลยว่าเฮาห้ามโดนสต๊อกเนื้อนี้เด็ดขาด มันเป็นเนื้อเน่าครับทุกคนอ้ายได้แล้ว เฮ้ย เอาละจังหวะนี้อะจึ๊บ อืม ฮึบ ฮึบ เออ โอ้ย จะผ่านไหมด่านแรกเนี่ย ต้องบอกเลยว่า การจูของเราเอ้ย อย่าโดน อย่าโดน เออ เรียบร้อยในวันที่ดื้อ บอกเลยว่ามันแบบ อืม นิดเดียวมันก็บ่ให้แต่นะทุกคน เอาล่ะหลังจากที่เราออกมาจากห้องแช่เย็นไปที่เรียบร้อยแล้ว และบางนี้ก็เป็นน้ำเน่าครับทุกคน ถึงสิเป็นน้ำสีสันสดใสแต่ว่าความเป็น อือหือกลิ่นแรงนะ เป็นน้ำแบบคลอโรฟิลครับทุกคน เอออย่างคลอรีน เออ น้ำคลอโรฟิลไปนะ เอาละทำการออปปีไปก่อน แล้วตอนนี้เขาจุด save กันครับทุกคน โอเคเรียบร้อย และตรงนี้จะเป็นโล่น้ำแข็งนะ เออ ไอ้หมอเฮาเหยียบเดี๋ยวจะเป็นน้ำแข็งครับทุกคน เขาทำการฝ่าวนี้เลยบ่งั้นแล้วก็ ฆาตกรที่ขายเนื้อเนี่ยทำการ เอาเนื้อเฮาไปเป็นอาหารแท้แน่นอนครับทุกคน โอเค เขาจุด save ไปเลย แล้วนี่คืออะไรอะ เชดฉี่หรือเปล่าอ่ะ อ๋อ เนื้อเนื้อเนื้อ เราจะไปยังไงก่อน โอ้โห อ๋อก็คือก็คือเข้าใจแล้วมันบ่แม่นหม้อให้เกาะ โอเคอันนี้ก็คือว่าเขาต้องลงไปแต่ว่าห้ามโดนอันนี้ครับทุกคนจืบอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมเออหือเออหือเออหืออุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วนะเนี่ยอืมขั้นถือเนื้อนี่ละบอกเลยว่าตัวเฮาเน่าแท้ครับทุกคนเอาละจังหวะนี้เฮาทำการลงไปตารางก่อนครับรู้สึกว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นทางออกนะเอาละเห็นห้องสิแล้วผมคิดไปว่าไม่ผิดมันต้องเป็นห้องห้องเก็บอันนั้นแท้แน่นอนเก็บเนื้อเอ้ยจังหวะนี้กระโดดข้ามนี้ไปเลยนะฮะทุกคนอันนี้จะเป็นแป้งนะแป้งชุบแป้งทอดโอเคจังหวะนี้ คืออะไรอ่ะ ห้ามเข้า โดยไม่ได้รับอนุญาตอืมเข้าเหมือนเดิมเลยครับ โอเคเรียบร้อยอู้แล้วจังหวะนี้ครับทุกคนกระโดดไปอันนี้เป็นไส้กรอกครับทุกคน เหมือนไส้กรอกเลยอ่ะเออแล้วเขาก็เดินตามไส้กรอกไปอย่าให้ตกน้ำตะล่างเด็ดขาดน้ำตะล่างนี่บอกด้วยว่าเป็นสารเคมีแต่งสีแต่งกลิ่นของเนื้อครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอย่างที่แบบ ยี่สะเอียดสะเอียนไม่สนใจผู้บริโภคเลยนะทำให้กินเนี่ยอะไรนี่คือโอ้โห มีดขนาดใหญ่ สงสัยมีดเนี่ยนะจะเอาไปสับคนโดยเฉพาะนะจื้อเสียวหัวเลยอะ ไปดิเออโอ้โห ไม่รอด ขนาดพานนิดเดียวนะ มันก็ยังตายเฮา เออเอาเอาใหม่เลยแต่ว่านี้จังหวะนี้เอาใหม่เอาใหม่ ไปเออมันเรียบร้อยจังหวะนี้อะจื้อไปเออ เดี๋ยวเด้อการจังหวะดีๆก่อนอะจื้ออู้เรียบร้อยครับทุกคน โอ้บอกเลยว่าสุดยอดเลยด่านนี้และด่านต่อไปคือ เนื้อเน่าอีกแล้วครับทุกคนอย่าให้ถือเนื้อเน่าเด็ดขาดเลยบางนี้ครับ เอากระโดดไปเลยอะจิ้วเออเรียบร้อย ต้องบอกเลยว่าไพทีนแบบออปปีนะครับเนาะที่สังเกตเลยว่าฮาลังดาเนี่ย มันก็บ่สามารถที่สิจังไดวะ ถือนิดเดียวก็บ่ได้อะทุกคน และนี่คืออะไรอะ อ๋อก็คือว่า ห้ามโดนสารเคมีอีกเช่นเคยครับตอนเนี้ยเขาต้องทำการไต่เทิงถั่วฝักยาวแม่นบ่ แอบขายถั่วฝักยาวอยู่นะแต่มองมาเผลอก็เหมือนใส่ไก่อะทุกคนโอเคเรียบร้อยกับผ่านมาได้อีกเช่นเคยและก็ขึ้นไปข้างเทิงครับรู้สึกว่าข้างเทิงมันจะมีของอย่างบางอย่างอันนี้คือสวิตช์ไฟปะ เฮาสามารถเฮ็ดหยังได้บ่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเลย แต่ว่าที่แน่คือกระโดดข้ามเลเซอร์สีฟ้านี่ครับทุกคนเป็นการป้องกันที่แน่นหนาโอ้ยไม่รอด ฮึบจะ อะจึบเออเอ้ยเออเรียบร้อยในวันที่ดื้อและจังหวะนี้คุณต้องข้ามตรงบริเวณนี้เพราะตรงนี้คือที่บดเนื้อถ้าคุณตกลงไปแล้วแล้วก็เนื้อของคุณจะถูกลำเลียงไปยังสู่ผู้บริโภคจะเห็นได้ว่าตรงนั้นมีหน้าหมูอยู่ซึ่งมันถูกหั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ห้ามโดนลงไปนะฮะทุกคนโอ้โอ้ my god อะไรมันจะยากเย็นขนาดนี้อะจึ๊บอันนี้เฮ้ย เชี่ยอ๋อ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันแหลกหรือเปล่าจึ๊บไม่น่าใจนะอึ๊บไปก่อนเลย เออเรียบร้อย <laughs> มันแหลกหรือเปล่าวะเฮ้ยมันคือหยุด โอ้โหระบบขัดข้องนะระบบขัดข้องเฮ้ยเปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนระบบใหม่ซิมันขัดข้องนะ โอ้ระบบขัดข้องนะระบบขัดข้องหรือว่าไฟไฟบอด <laughs> โอเคผ่านเรียบร้อยครับทุกคน และประตู ประตูเปิดไว้ ทุกคน Wi-Fi Wi-Fi ที่ผมเชื่อมอยู่นั้นมีปัญหานิดหน่อยนะ กลับมาใช้งานได้อย่างต่อเนื่องแต่ยังคงมีความแหลกอยู่นิดนึงเอาละเดินหน้าต่อไปครับผมเอาละลงไปข้างล่างนะทุกคนลงไปข้างล่างจะเจอกับน้ำสารเคมีอีกเช่นเคยอันมันเข้าจุด save ได้ยังเนี่ย เข้าจุด save ได้ยัง อะจึงอะจึงโอ้ยผมว่าเปลี่ยน Wi-Fi ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคจังหวะนี้มาต่อกันนะทุกคนช่วงนั้นมีปัญหานิดหน่อยจังหวะนี้ข่าวสารเคมีไปก่อนครับทุกคนคาราเป็นน้ำสารเคมีเลยเห็นได้ว่าตอนนี้อ๋อใช่ไหมก็โอ้ my god โอ้ my god what ตายไม่ได้ก็เริ่มไม่ได้อันนี้ผมรำคาญโฆษณานี่มากๆเลยครับทุกคนมันเด้งมาอะไรเนี่ยมันเกะกะทัศนียภาพในการเล่นเกม อะจืบกระโดดไปก่อนเลยอู้แล้วเข้าจุด save ที่สำคัญคือเข้าจุด save และจังหวะนี้พ่อมั่วครับทุกคนซึ่งฆาตกรเนี่ยจับมั่วมาเฮ็ดเนื้อหมูพร้อมเนื้อมั่วพร้อมและบ่เพียงแค่เนื้อหมูเนื้อวัวมันจับเฮามาเฮ็ดเป็นเนื้อคนพร้อมครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสยองเลยนะฮะเอาละหลังจากขับที่ซื้อมาได้ครับทุกคนเฮาก็ทำการขึ้นไปข้างเทิงครับและข้างเทิงนี่ก็มีจุด save อีกเช่นเคยและจังหวะนี้อะไรอ่ะโอ้โห เป็นการลุ้นนะว่าจะตกหรือไม่ตกนะฮะเพื่อนเดินไปก่อน ยังไม่ทันได้พูดสักคำเพื่อนตายต่อหน้าต่อตาเลยชื่อเดินค่อยเดินเออใช่ก็ ตกตายเลย เป็นวินาทีที่ลุ้นมากๆอันเป็นวินาทีที่ลุ้นมากโอ้ย เงิดคักอ้าอู้ไม่ก็ลักผ่านไปอย่างเฉียดฉิวครับผม ขี่ไปแง่ไปแง่เออแบบนี้ครับทุกคนจิ้ว ค่อยๆเออเรียบร้อยครับทุกคนโอ้ยอู้ เหลืออีกนิดเดียวครับก็จะเข้าเส้นชัยจุด save ข้างหน้าเรา กะระยะประมาณดีๆอย่าตกอย่าตกนะ จิ้วไม่ตกครับผมผ่านไปเลยครับทุกคนเอาละจังหวะนี้ครับทุกคนเป็นการเข้าปากงัวเออเอาเป็นว่าไปเบิ่งข้างในกันดีกว่าว่าข้างในปากวัวมันสิมีหยัง โอเคหลังจากเข้ามาในปากวัวนะฮะจะเห็นลิ้นไก่ลิ้นหนึ่งนะฮะต่อยมันสิต่อยไม่โดนนะฮะเราก็สไลด์ลงไปในช่องลำคอของวัวเลยเจนโอ้โห อย่าว่าเด้อวัวกินหอดสารเคมีกับผลไม้เด้อมันกินเป็นอยุติใส่กรอบมันก็กินนะแค่รสก็กินเว้ยโอ้แปลกว่ามัวมันผิดแต่ว่ามันกินสารเคมีเนี่ยเออเห็นในวันน้ำย่อยมันเป็นสีเขียวหมดเลยเอาละเข้ามาในกระเพาะอาหารมันครับทุกคนภายในกระเพาะอาหารก็จะมีกระดูกครับทุกคนกระดูกซึ่งหลักความจริงมันบ่มีกระดูกเลยที่จะมาว่าแบบนี้ครับ เออเอาละตายกันไปแล้วครับทุกคนยู สิ่งสำคัญเลย อือหือมาลุ้นดวงกันครับ ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน เออผ่านอยู่วะ และพวกนี้จะเป็นแบบพวกระบบน้ำย่อยมันครับ หรือที่เรียกว่ากลืนนะครับเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าไปทางนี้ปะวะ เออผ่านได้อยู่ครับทุกคน และบางเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดที่เขามาต้องลุ้นว่าเขาจะตกบ่ตก เฮ้ยอะไรวะ เอออันที่ถืออยู่วะเฮ้ย มันจะดวงดีไปไหมเนี่ย กลางหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจไปทางซ้ายดีไหม ไม่น่าถูก ขวาหรือเปล่าวะ เออเฮ้ยถือเสยว่ะอู้ผ่านได้แบบบุดบิดแล้วครับทุกคนอึ๊บโอเค แล้วเราก็ผ่านไปที่เรียบร้อยผมมอแนะนำให้ทุกคนอย่าไปมองกลางกระดูกสันหลังครับทุกคน มีโอกาสที่มันสิลุกลงไปได้ เฮาย่างกับของนี้เลยทุกคนจึ๊บ จึ๊บ จะโอ้ย เชี่ยจังหวะนี้จังหวะนี้เออ ข้ามไปแบบสองขั้นเลยครับผมอ๋อและนี่คืออะไร เชด เยาวาเดอร์ ทวารหนัก อือหือในคิงขี้สินะ อ้า ตาย มาเอาใหม่สักตาสิไอเป็นการกระโดดครับทุกคน โอ้ยไม่ทัน ฮึบเชี่ยวโอ้โอ้ ยา อะจูโอ้ยตายอีกแล้วจำได้ว่าสิพานให้นอบาทที่นี่ <laughs> บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่สิกะระยะบ่เถื่อทุกคน เห็นบ่ เออ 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 โอ้ยสิฮอดเส้นชัยแล้วนะ สรุปสรุปผ่านบ่ บ่ผ่านให้เขาทุกคนถึงแม้แต่สิผ่านไปพูนได้อะแต่ว่ามันก็คงต้องแบบเนี้ย อึ๊บ โอ้ยเฉียบหายแล้วไม่ผ่านสักทีเลย มาจะลองตานี้ตาสุดท้ายนะฮะ ว่าจะผ่านหรือไม่ อืมบ่ผ่านอีกแล้ว บางที่นะผมกดมันก็มันก็บ่กระโดดให้นะบางที่นะ มาดูใหม่สิเฮ้ยเพื่อนเอออย่ายอมแพ้ต้องสู้เพื่อนต้องสู้ สู้อยู่แล้วนะอาชึบเพื่อความผ่านนะเพื่อนอึบ โอ้ย ฮึบฮัชเชฮัชเช ฮัชเชเออเรียบร้อยบอกเลยว่าเล่นหลายรอบมากๆเลยครับทุกคนนี่ละจุดยากสุดเอาละหลังจากที่เขาออกมาอุจจาระมั่วเป็นทีมแล้วครับทุกคนเขาก็มาอยู่จุดนี้ครับโอ้โหตรงก้นเชียร์และเราไม่มีเสียการเสียเวลานะฮะเราเดินหน้าต่อไปเลยครับทุกคนเพื่อที่จะผ่านออกจากโรงงานไม่ใช่โรงงานมันเป็นโรงงานเป็นเอ่อร้านขายเนื้อสยองครับทุกคนซึ่งเขาจับเฮาเพื่อที่จะเอาเฮาเนี่ยไปเฮ็ดเป็นเนื้อหมูขายพร้อม บอกได้ว่าพอครัวก็เนี่ย น่ากลัวมากๆเลยครับทุกคนชวบไปก่อนเลยอันนี้อย่าให้ตกอย่าให้ตกเด็ดขาดเออ แต่ว่ามันจะมีจุด save ให้เฮาเออมีการล็อกพร้อมจึ๊บ โอเค เรียบร้อยครับทุกคน และก็เข้าห้องนี้ครับ สังเกตได้ว่าห้องทุกห้องน่ะมันสิมีแบบว่าห้ามคนเข้าไปข้างในนะฮะ แต่ว่าเฮาก็ดื้อด้านเข้าไปคือเก่าครับทุกคน และนี่ก็คือ เอ่อเฮาต้องไต่ตามนี้ครับ อย่าไปนอกอื่นเด็ดขาด อย่างเช่นหม้องเนี่ยเห็นบ่แต่ว่าเฮาก็สามารถไปได้ล่ะ เห็นบ่ บ่งั้นแล้วก็คันเฮากดกดเดินเดินไปซื่อๆเนี่ยมันสิแบบสไลด์ลง แต่ว่าเนี่ยบ่สไลด์ครับทุกคนแล้วแต่แบบจั่งใดวะ มันแล้วแต่เน็ตเนาะ อืม แต่ว่าเราก็สามารถผ่านมาได้ โอเค ไปห้องต่อไปกันดีกว่าครับ รู้สึกว่าห้องเนี่ยมันคงสิต้องได้การใช้การแบบย่างคือเก่าอะ เห็นบ่ คือตอนที่เราย่างตอนนั้นเลย แต่ว่าผิดอันเดียวก็คือบ่มีแสงเลเซอร์ คันมีแสงเลเซอร์นี่สิบอกเลยว่าเป็นอิหยังที่แบบอุปสรรคในการกระโดดมากๆเลย ส่วนสิการระยะการโดด เพราะว่าทางที่เราเนี่ยมาเนี่ยเป็นแบบน้อยๆอะเหมือนก้างปลาเลยอะทุกคน แล้วก็ขึ้นสนิมพร้อมนะ เออ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำแบบน้ำเลือดครับทุกคน โอเค และห้องเนี่ยก็น่าจะเป็นห้องสุดท้ายแล้วน่ะ ที่เราสิต้องแบบออกจากร้านขายเนื้อหมูครับทุกคน เออ ไปสไลด์ลงไปเลยครับทุกคน แต่ว่า ไม่สไลด์เลยครับผม <laughs> บั๊กจริงบั๊กจังนะทุกคนนะ เออ บางที่ผมบอกเลยว่า อืม map map ในเกม Roblox แต่ละ map มันอาจจะมีความ lag เนาะครับเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของแต่ละคนว่าสิรองรับบ่เออ ประมาณนี้ บางที่ map ที่มันม่วนๆก็ lag นะ เออ map ที่มันแบบบ่ค่อยม่วนปานใดก็บ่ lag มันแล้วแต่อารมณ์ครับ แต่ว่าในครั้งนี้ผมก็สิมาลองเล่นเกมลองเล่น map นี้กันครับ เป็น map ที่แบบน่าจะมีคนเล่นโดนแล้วแหละ เออ แต่ว่าที่มาลองเล่นให้ทุกคนได้เบิ่งกันครับ เป็นสนุกสนุกกันนะครับเนาะ โอเค ยูฮูนี่ละไหลแล้วครับทุกคน ในการเอ้ยเชี่ยโอ้โหย มันเลยนะ <laughs> เลย เลย อืม ดีนะที่เลย ใครอยู่ไม่จังหวัดกาฬสินธุ์อะไรเลย โอเค ว่าหันมันเลยครับทุกคนมันเป็นกาฬสินธุ์ครับเอาละและตอนนี้เฮาก็ทำการกระโดดไต่หมูไปครับ หมูนี่ก็อยู่บริเวณแบบ น้ำขี้ตม โอ้ยตายละ มาโหลด มาโหลดวะจังหวะนี้มาลุ้นดวงกันเลย มาดุนดวงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบเอ้ย อย่าเพิ่งแหลกนะน้องนะ เออ เออ นี่ละนี่ละจุดนี่ละอย่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เออ เรียบร้อยแล้วทุกคน เย้ และแล้วเฮาก็มาจากเอ่อโรงขายเนื้อเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ต้องบอกเลยว่าโรงขายเนื้อของลุงฆาตกรคนเนี้ยโคตรสิใหญ่แล้วก็ซับซ้อน โอ้โหทางบอกเลยว่ามีแต่แบบ obby ที่แบบบางอันก็ง่ายบางอันก็ยากนะครับเนาะใครที่อยากเล่น map นี่ก็สามารถไปลองเล่นเพื่อนๆก็ได้เล่นกับหมู่ก็ได้เล่นผู้เดียวก็ได้นะครับเนาะ และตอนเนี้ยเฮาก็มาจากโรงเอ่อขายเนื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน บอกเลยว่าด้านนอกนี่โคตรอากาศบริสุทธิ์ดีกว่าข้างในที่มีแต่กลิ่นคาวเนื้อคาวหยัง และที่เนี่ยผมจะไปแจ้งตำรวจเลยว่าฆาตกรลุงคนเนี้ยเขาเอาเนื้อคนมาขาย บอกเลยว่าฆ่าคนแบบผิดกฎหมายก็ต้องติดคุกไปเลยนะจ๊ะ โอเค เรียบร้อย และจุดสิ้นสุดของเกมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เย่ยูฮู โอเคครับก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับ map นี้นะครับเนาะก็เป็น map ที่เป็นการหาทางออกจากโรงงานขายเนื้อครับทุกคนเป็นโรงขายเนื้อของฆาตกรลุงคนหนึ่งที่นำเนื้อคนมาขายแทนเนื้อหมูครับต้องบอกเลยว่าเป็นอย่างที่แบบบ่ดีมากๆเลยในการที่สิไปฆ่าคนเพราะว่าผิดกฎหมายนะครับเนาะเออก็สิประมาณนี้ครับสำหรับ map นี้สามารถไปลองเล่นกันได้ครับเป็น map ที่ดูแล้วแหละเออเอาเป็นว่าในครั้งนี้พอก่อนกันแล้วกันคันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญเลยนะครับเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในครั้งหน้าสำหรับมื้อนี้ผมและเกม Roblox และ map นี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีสวัสดี <laughs> สวัสดีไหมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เย้และใครอยากเล่นต่อก็สามารถกดมาหม่องนี้เลยว่าที่เลือกเอาด้านใดนี่บ่จบเพียงแค่นี้ครับทุกคนมันมี map หลาย map ให้เราได้เลือกเล่นว่าจะเป็น map การหนีออกจากคุก การนู่นนี่นั่นนะครับเนาะเดี๋ยวสิวันหลังเออวันหลังวันหลังอีกแล้ว เดี๋ยวสิมาลองเล่นสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย